กว่าค่ะ คนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้เสน่ห์มาเต็มเลยค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆมาให้ แต่เป็นยังไงคะ แต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ผ่านความสัมพันธ์เก่าๆไปได้ค่ะ ยังไม่สามารถ move on จากจากความเจ็บปวดที่เราเคยผ่านมาได้ค่ะ เขาก็เลยบอกว่าลองปล่อยตัว สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ยิ้มในศรีหรัฐพยากรณ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าดีกว่าค่ะ ว่าคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนความรักในช่วงเดือนปลายเดือนกุมภานี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูคนโสดก่อนค่ะ คนโสดในช่วงนี้เป็นช่วงของการเลือกค่ะ มี energy ของการเลือกเข้ามาอยู่มากมายเลยนะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์จะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกมากเลยนะคะสำหรับชาววันเสาร์เนาะเลือกแล้วเป็นยังไงคะพิมรู้สึกว่าเขาเลือกไม่ได้ค่ะ เขามีความคิดเยอะคิดมากในการเลือกนะคะ ทำยังไงคะ ลองตัดสินใจดูดีๆค่ะ เพราะว่าตัวเลือกที่เข้ามานั้นอ่ะ เป็นตัวเลือกที่ที่ดีๆทั้งนั้นเลย อย่าไปคิดเยอะคิดมากค่ะ ลองเลือกมาสักคนหนึ่งแล้ว พัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวกระโดดอย่างง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนโสดอาจจะพัฒนาถึงขั้นเป็นคนมีแฟนได้เลยนะคะสำหรับคนวันเสาร์ เรามาดูคนที่กำลังคุยคุยกันดูบ้างดีกว่าค่ะ คนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้เสน่ห์มาเต็มเลยค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆมาให้ แต่เป็นยังไงคะ แต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ผ่านความสัมพันธ์เก่าๆไปได้ค่ะ ยังไม่สามารถ move on จากจากความเจ็บปวดที่เราเคยผ่านมาได้ค่ะ เขาก็เลยบอกว่าลองปล่อยตัวปล่อยใจดูบ้างนะคะ ลองทำตัวให้เป็นอิสระดูนะคะ แล้วลองเอ่อเขาเรียกว่าตามหัวใจของตัวเองไปให้ทันนะคะ คนที่คุยคุยอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาได้แน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้อง เอ่อไม่เอาเรื่องเก่าๆมาทำร้ายความเอ่อรู้สึกดีๆในช่วงนี้แล้วกันนะคะ สำหรับคน มีคู่แล้วล่ะคะ เป็นยังไงคะสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้เป็นช่วงของเวลาของการเติมความหวานให้กันค่ะสำหรับคนวันเสาร์โชคดีมากเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นช่วงของความสดใสสว่างซาบซ่านไฟของคนมีคู่แล้วนะคะ เป็นยังไงคะควันหลงจากวาเลนไทน์ก็ยังทำให้เขารู้สึกมีความสุขอยู่นะคะ คนวันเสาร์โชคดีมากเลยค่ะเอ่อทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็เอ่อสะดวกสบายแล้วก็มีความสุขไปกับคนรักของเรานะคะ แล้วก็พิมพ์รู้สึกว่าคนวันเสาร์อาจจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่ทำให้คู่หรือคนมีคู่แล้วมีความสุขไปด้วยนะคะ อย่างเช่นการออกไปท่องเที่ยวออกไปหากิจกรรมใหม่ๆสำหรับคนวันเสาร์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมสำหรับคลิปคนเกิดวันเสาร์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องศรีหรัฐพยากรณ์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ